สี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำฮอร์โมนไข่กันนะคะ ส่วนผสมมีดังนี้ ไข่ไก่ ห้าถึงสิบ ฟอง
น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ใช้น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ นมเปรี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะ ขวดเปล่า กล้วย
ภาชนะที่ใส่ฮอร์โมนไข่ค่ะ
มาดูวิธีการทำเลยนะคะ
ตอกไข่ค่ะ
ไปแต่อยู่ไหน
อยากไข่เป็นหมด
เออไหนอยู่ อยากตี
ต้องตี
เอาก็ช่วยกันสิช่วยกันเลย
กี่ฟองอะห้าหรือสิบฟองเอาห้าฟองพอสามหรอก
เราช่วยกันตีดิ
เดี๋ยวเขาเป็นเค้กสี่
เอาเจ็ดเจ็ดฟองเจ็ดฟอง
เท่าไหร่แล้วห้าแล้ว หกแล้วใช่ไหมหก
โอ้โห มันมันกระเด็นมันกระเด็น เดียวมาหนุดตีแล้วนะ
ตีไข่ค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ผสมเลย
ตีอ้าวไม่ตีก่อน
ไม่ตีกันเหรอเดี๋ยว
ตีก่อน
ไข่ไม่แตก
ตีแรงๆดิเฮ้ย
ตีแรงๆไข่ยังใหม่
ตีเอง ไม่มีแรง
คนพี่หรือคนยิม
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
นมเปรี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
เปรี้ยวติดน้ำตาลด้วย
เปียง
แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
คนส่วนผสมค่ะ
คนเล็กๆ
คนแรงๆอ่ะอ่ะ
พี่มีแรงไหมคะ เสร็จแล้วก็
ไข่ไก่
ได้เลยต่อ
เทส่วนผสมนะคะ
หนูดีอะโห เราเองเอาช้อนหนูดี
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้